ครับสวัสดีครับมาพบกับร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ กับมื้อนี้ครับมื้อนี้มาจัดส่งปุ๋ยขี้ไก่แกบนะครับ ของทางร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับในพื้นที่อำเภอวาริชภูมินะครับจังหวัด สกลนครนะครับมื้อนี้ได้มาจัดส่งขี้ไก่ล้วนนะครับขี้ไก่ล้วนนะครับจำนวนหนึ่งรถหกล้อนะครับห้าร้อยกระสอบนะครับสำหรับ ใส่ เตรียมดินปลูกอินทผลัมนะครับของ จังหวัดสกลนครของพี่น้อง ของสวนอินทผลัมนะครับ ลูกค้าประจำของ ร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับหรือว่าร้าน ขี้ไก่แกบรุ่งเรืองทองขี้ไก่แกบครับของสาขาจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับติดต่อกันเข้ามาได้ครับอยากได้อยากซื้อ ก็ติดต่อกันเข้ามาครับ นะครับปุ๋ยขี้ไก่แกบนะครับ เอามาเตรียมดินนะครับปุ๋ยขี้ไก่ล้วนก็เอามาเตรียมดินปรับสภาพดินในการปลูกอินทผลัมนะครับลูกค้าได้ขยายสวนของอินทผลัมเมืองวาริชภูมิ จังหวัดสกลนครนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนจิตสนใจติดต่อกันเข้ามาได้ครับอยากซื้ออยากใส่อยากได้โทรมาครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม สอง สอง ห้า สอง เก้า นะครับหรือว่าอีกเบอร์หนึ่งนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง หก ติดต่อกันเข้ามาครับอยากซื้ออยากใส่อยากได้โทรมานะครับที่เบอร์โทรที่ให้ไปนะครับปุ๋ยขี้ไก่แกบปุ๋ยขี้งัวนะครับปุ๋ยขี้ไก่ล้วนปุ๋ยขี้ไก่แกบอัดเม็ดนะครับปุ๋ยขี้ไก่ล้วนอัดเม็ดอ่าติดต่อกันเข้ามาครับราคาถูกๆราคาส่งราคาปลีกอยากได้หลายเท่าใดอยากได้เท่าใดแจ้งแจ้งซื้อนะครับที่อยู่กันเข้ามานะครับวิธีการสั่งซื้อแจ้งยอดจากกระสอบนะครับแจ้งหมู่บ้านตำบลอำเภอนะครับจังหวัดติดต่อกันเข้ามาครับทางร้านจะแจ้งราคานะครับ ขนส่งนะครับร่วม ร่วมราคาขนส่งให้นะครับว่าตกอยู่กระสอบเท่าใดนะครับสำหรับขี้ไก่แกบช่วงนี้ราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับความต้องการของเกษตรกรมีมากขึ้นเนื่องจาก ปุ๋ยเคมีมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นนะครับราคาแพงแล้วก็หันกันมาใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีบ่ได้ใส่นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์นะครับขี้ไก่แกบ งัวนะครับมีความต้องการใส่หลายนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ ยังรีรอยังบ่ทัน ตัดสินใจนะครับ ก็ศึกษาติดตามเข้ามานะครับในเพจทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube เฮาติดต่อกันเข้ามานะครับอสอบถามกันเข้ามานะครับติดชมกันเข้ามานะครับสำหรับเนื้อขี้ไก่ของเฮาคัดเกรดขี้ไก่คุณภาพนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับส่งปลีกนะครับในพื้นที่ของบ่ว่าสิเป็น นะครับ ได้ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับให้ลูกค้าครับมาเบิ่งเนื้อขี้ไก่ เนื้อขี้ไก่นะครับ นะครับเป็นเนื้อขี้ไก่นะครับนี่ ครับเนื้อขี้ไก่สวยๆนะครับ ให้ลูกค้าใส่สวนอินทผลัม นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดครับติดต่อกันเข้ามาครับสนจิตสนใจ นะครับ ปุ๋ยขี้ไก่แกบนะครับสนจิตสนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ